วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ตอนนี้หวายกลับมาเอาจริงๆแซ่บเหมือนเดิมแซ่บกว่าเดิมด้วย
อืม
โอนค่ะ
เออ
ก็ช่วงนี้คือเพิ่งไปคอนเสิร์ตมาค่ะ ก็คือคามิคาเซ่
อ่า
ปาร์ตี้สองสองพันยี่สิบสอง
ปาร์ตี้ใช่ใช่ใช่ตื่นเต้นมากมันเป็นคอนเสิร์ตที่แบบ คือมันอาจจะโดน delay มาประมาณ สอง ปีด้วยสถานการณ์กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
พอได้ขึ้นจริง ๆ แล้วมันก็เลยแบบ เฮ้ยแบบ happy มาก everything Jingle Bell ก็เลยแบบว่าช่วงนี้ก็คือจะแบบสดใสหน่อย
อืม อ่า
รู้สึกว่าแบบกลับมาเป็นคนเดิม
แต่นางหุ่นดีขึ้นปะ
ใช่
พี่หวานหุ่นดีขึ้นปะ
หุย ไม่สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบบก่อนคอนน่ะด้วยความที่ว่าเราแบบเหมือนใช้ชีวิตไปวันๆเฉยๆอาจทำงานบ้างนู่นนี่นั่นก็เลยแบบ
อืม
อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความการกินเท่าไหร่แต่เวลาเรา happy อ่ะเราจะเป็นคนที่กินเยอะมากแล้วก่อนขึ้นคอนค่ะทุกคนมันกลายเป็นว่าเรามาน้ำหนักขึ้นระหว่างขึ้นคอน
กิน
อ๋อ
ใช่
ก็เจอเพื่อนๆ enjoy กินข้าวกัน
enjoy enjoy เกินไป enjoy มากจนเพื่อนทุกคนแบบเฮ้ยเธอแบบเดี๋ยวขึ้นคอนนะเราก็แบบไม่เป็นไร it's okay
แต่ไม่เห็นอ้วนเลย
เฮ้ยแต่ไม่อ้วนนะเออใช่
จริงเหรอนี่ขึ้นมาเจ็ดแล้ว ภายในไม่ถึงสามเดือน
แล้วเวลาแบบจะจะเลือกกินอ่ะจะแบบจะต้องไปร้านหรือว่าเราต้องทำกินเองคะทำอาหารเองไหม
เจ๊
ทำอาหารเองไม่เป็นเลย
อ๋อแต่ว่าก็
ใช่
แต่ชอบ
แบบสรรหา
แต่ชอบกิน
กิน
ร้านดีๆร้านที่แบบอืม
มาก ใช่
อาหารนี่ทำไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่เป็น
แต่ผมได้ข้อมูลมา
ว่า
เขาบอกว่าพี่หวายเนี่ยทำอาหารไม่เป็นแต่อยากไปออกรายการทำอาหารไปแข่งทำอาหาร
ฮะ
ใช่แล้วค่ะ
อยากแข่งทำอาหารแต่ทำอาหารไม่เป็นนะ
ใช่
แปลว่าก็ต้องมีเมนูที่เรามั่นใจสิว่าแบบเมนูนี้ฉันแข่งได้
เออ
ไข่ดาว
ฮะ
ไข่ดาว ได้แค่คือคือเราแค่รู้สึกว่าตอนเราเห็นแบบไอ้พวก challenge ใช่ไหมเหมือนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็น่าจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เคยทำ
แต่ไข่น้ำ ไข่น้ำเหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายนะจะทำให้
ไข่น้ำแบบไหนไข่น้ำแบบเจียว
ไข่มันจะมันมันจะมีแบบเจียวด้วยมีดาวด้วยแล้วแต่ไข่น้ำในในความคิดของหวายเป็นแบบไหนที่ที่หวายทานมาตลอดเลย
อ่า
ไข่ ไข่ที่ใส่ไปในน้ำแล้วก็คนๆใช่
อันนั้นเขาเรียกไข่น้ำเหรอ
เขาไม่ได้ไข่น้ำถ้าบ้านผมไข่น้ำคือเจียวไข่
เออถูกจริงเหรอเออใช่
เจียวไข่แล้วทอดก่อน ทอดเสร็จแล้วก็ใส่น้ำลงไปแล้วไข่น้ำ
ใช่
ฮะ
พี่เนี่ยนึกนึกว่าเป็นเมนูแบบนั้นคือคือเอาบางคนเขาเอาไปเจียวก่อนใช่ไหมเป็นไข่เจียวอย่างนี้แหละแล้วเขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหั่นหั่นหั่นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเขาเอาลงน้ำซุป
ใช่คือ คือทอด อ่ะอ่ะ
อ่านั่นเขาเรียกไข่น้ำ
อะปังนะ
อ่า
อ่ะได้อันนั้นคือไข่อันนั้นแม่ก็ทำอันนั้นคือไข่เจียวใส่น้ำเนี่ยไข่เจียวเอ้ยไข่เจียวซุปไข่เจียว
สมมุติอะคุณแม่ทำกับข้าวมาเสร็จเนี่ยคือเราไม่สงสัยเลยว่าเอ๊ะไอ้นี่เรียกว่าอะไร
มันเรียกว่าอะไร
แม่เขาไม่ได้ก็ไข่เจียวซุปไข่เจียว
นะอะไรเงี้ย เขาเรียกซุปไข่
อ๋อซุปไข่
ซุปไข่เจียว
เจียวซุปไข่น้ำก็
เจียว
ใช่
คือคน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 แต่ไข่
อ่าอ่าอ่า
ใช่
เป็นลูกๆน่ะไข่น้ำน่ะคือไข่น
ก็คือไข่น้ำ
อ๋
้ำ
ใช่
โอเ
นี่
อ
ค
นี่คือความเข้าใจมาตลอดคือผิดมาตลอดเลยใช่ปะ
หวายวันนี้ไปกินไข่น้ำกันความคิดของหวายจะเป็นแบบนึงนะ
เออ
ของอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเป็นคิดอีกแบบนึงเออ
อืม
โอ๊ย
เคยคิดจะไปเรียนแบบสักคอร์สไหมคะ
เคยคิดเคยคิดจริงๆจนกระทั่งเห็นแก้วเรียน
แล้ว
ก็คือเรากลับมากับพลาสเตอร์เต็มมือเลย หนูแบบแก
มีดน้ำมันกระเด็น
เกิดอะไรขึ้น
ใช
ตัด่ ใช่เขาบอกว่าตอนแรกมาบอกหนูว่าแบบเฮ้ยแกจริงๆนะคือแบบ ไปเรียนด้วยกันได้เลยเว้ยสนุกมากเจอกันอีกรอบหนึ่งแก
อืม
เราบอกอ้าวเพื่อนเกิดอะไรขึ้นบอก
แกโชคดีเท่าไหร่แล้วที่แกไม่ไปอะ
เออบอกไม่ต้องไปแล้ว
หายไปเลยเหรอ
โชคโชคดีแล้วที่แกไม่ไป
หั่นหมู
โอ้ยคุณซอยเก่งไหม
โอ้โหซอย ยิบอะซอยยิบเลย
ถี่เลย
ทีทีแล้วแบบสม่ำเสมอด้วย
อ๋อ ถ้าซอยคุณเป็นไง
นี่มาปึ๊บ
อ่ะจับมีด โอเค
ไม่ใช่เลย
โอเค
ไม่ใช่เกี่ยวกับการซอยเลย
พี่ไหวดูดีๆ
เนี่ยเห็นไหมหวายเข้าใจไข่น้ำเป็นแบบหนึ่งเข้าใจคำว่าซอยเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเราคนแบบเราอะเข้าใจคำว่าซอยแบบเดียวกัน
พี่หวายดีๆ
ทำไงทำไม ทำไม
เออ
เลิศลาออกได้เลย ไม่ต้องเรียน
หรือว่าพี่หวายต้องทำเมนูที่พี่หวายชอบพี่หวายชอบกินอะไรสุด
ขนม
ชอบกินบะหมี่กำสำเร็จรูป
บะหมี่สำเร็จรูปรู้ไหมว่าทำยังไงแล้วจะอร่อย
ใส่น้ำน้อยๆแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ต้องเข้าตีเข้าไปเลยแล้วใส่น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง อร่อยมากทุกคนลองทำขอลอง
มีอีก มีอีกวิธีหนึ่ง
ยังไง
อยากให้เส้นมันนุ่มนะ
อ่ะ
พอมันเดือดใช่ไหมลูกให้ลูกเอาตะเกียบเนี่ยนะสองอันนะยกเส้นขึ้นอย่างนี้ วูมให้โดนอากาศ แล้วเอากลับลงมาแล้วโดนอากาศอีกรอบนึง
ว้าว
เส้นนุ่มเลย
เทคนิคนี้เราจะต้องเอากลับไปใช้
ใช่เป็นเทคนิคของคนคนที่แบบ <laughs> จนตอนปลายเดือน
รังสรรค์ยังไง
เส้นมันจะมีความ
มัน
ให้อร่อย
นุ่มเลยมันจะ
จะมีนุ่ม
อ่า
นุ่มเลย
ชอบกินบะหมี่กึ่ง
มากคือแบบชอบกินมากจนแบบตอนนี้เพื่อนๆเริ่มเตือนช่างแต่งหน้าก็บอกไปเช็คค่าตับค่าไตเหอะขอร้องอะไรอย่างเงี้ย
โซเดียมมันสูง
โซเดียม
ใช
อาจจะทำให้
่
เออ
เราบวมได้
นิดนึง
ดูละคร series:Sitcom วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี